แม่ทำอาจับไว้ที่ไหนก็เป็นภาวนาแล้ว เอางี้วันที่ฉันอยู่กับบ้านซะหน่อย แต่บางคนก็อยู่ ลองนึกถึงบุญที่ทำดิ นี่เขาเรียกว่าจิตมันเพ่งจิต ลองนึกถึงบุญที่ทำดิ นี่เขาเรียกว่าจิตมันเพ่งจิต มันลงมันเป็นอารมณ์เดียวมันก็ภาวนาแล้วนะแม่ บางคนเขาก็ว่าการภาวนานี่จะต้องเอาแบบ เป็นจริงเป็นจังเขาเรียกว่าแบบเป็นทางการอ่ะนะ จะต้องไปนั่งขัดสมาธิหน้าโบสถ์หน้าศาลาหน้าพุทธรูปถามว่าอย่างนั้นก็ได้อยู่ แต่บางครั้งบางทีนี่สังขารนะ สังขารเราอาจล่วงไปปวดแข้งปวดแขนเนี่ย ก็อยู่สักตรงที่บ้านหน้าบ้านในบ้านเรานั่นแหละนึกถึงแค่บุญแค่นั้น นึกถึงบุญที่เราทำแม่ พยายามลำดับนึกไปว่าทำสาธารณประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าวัดวาอารามหรือสถานที่ใดสักที่หนึ่งหรือผู้ตกทุกข์ได้ยากที่เราเคยทำนึกถึงอยู่ตรงนี้เถอะ อันนี้ก็เป็นการภาวนาเหมือนกัน จิตมันลงที่จิตมันเพ่งที่จิตเป็นเพ่งบุญเป็นกุศลมันเป็นอนุสติหมดอ่ะ มันได้หลายอย่างนะแม่นะ อย่างเนี้ยครบองค์ทำให้มันครบองค์ เกิดมาชาติปางไหน ถ้าเจริญจิตเจริญใจเจริญสติเจริญภาวนาอยู่เนี่ยเป็นคนที่มีปัญญานะ เป็นผู้มีสติดีมีปัญญาดี ไม่หลงไม่ลืมไปเรียนอะไรในเบื้องหน้าก็จดจำง่าย นี่ส่งเขามีอย่างนี้จริงๆนะ เรื่องทานก็เกิดมาปางไหนโยมก็จะสุขสบายก็อย่างนี้แหละไปไหนก็มีผู้อุปถัมภ์ มีเพื่อนที่ดีมีลูกที่ดีมีบุตรหลานที่ดีกตัญญู ไปไหนก็มีกัลยาณมิตรก็เนี่ยไปอย่างเงี้ยเห็นก็ชื่นใจนะไปก็ที่ไหนไปรวมกลุ่มกันไปเลยนะ ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างเดียวก็เจอกันใหม่นะแม่ นี่อะไรบริวาร
ครูบาคะ ชาตินี้จะมีโอกาส ได้เข้าถึงพระโสดาบันไหมคะ
ทำทุกวันนี้ให้มันดีเอาหนึ่งวันก่อนโยมก็ตั้งจิตไว้ดิเอาเลยพระโสดาบันไปเลยดิอันนี้ผ่านไปเลยไม่ต้องไปค้างแค่พระโสดาบันหรอก
ค่ะ ขอนิพพานไปเลยนะคะ
ว่าเบื่อการเกิดแล้วว่างั้น
ค่ะเบื่อการเกิดแล้ว
เบื่อการเกิดแล้วก็เอาให้มันนิพพานไปเลยดิ ตั้งจิตให้มันสูงเข้าไว้
ค่ะ
แล้วก็คอยสะสมไปทุกๆวันนะ พิจารณาไปทำไปพิจารณาไปนี่ก็สังโยชน์มันจะขาดเอง โดยการพิจารณาของเราเอากายเนี่ยสบายที่สุดอะแม่ เพราะกายเรามันรู้มันเห็นอยู่นี่เนาะมันก็มองเห็นรู้เห็นอยู่โอ้ยเด็กก็เจ็บนั่นเจ็บนี่ <laughs> ก็หยิบยกขึ้นมาโอ้ยมันไม่เหมือนเก่านะครูบา มันเปลี่ยนไปจริงๆนะครูบา
มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ
อะไรเงี้ย แม่ทำซ้ำอยู่อย่างนั้น ซ้ำพิจารณาซ้ำอยู่อย่างนั้นนะ เอากันง่ายๆนะโยมกายคตาเนี่ยพระเจ้าท่านบอกนะ
ตาหูจมูกลิ้นกายใจเปลี่ยนหมดทุกอย่างเนาะ
ถ้าเราเจริญอยู่อย่างนี้นี่ มันไม่พลาดล็อกพระโสดาบันนะบันไดขั้นแรกเนี่ย เดี๋ยวมันจะเข้าใจทันมันจะเบื่อจะหน่ายมันจะรู้เพ่งเล็งสังขารไปเองนั่นแหละอนิจจังทุกขังอนัตตาไปเองศีลนี่เรามั่นอยู่แล้วของพวกแม่เขาโยม โกงมั่นอยู่ เพราะจิตใจนี่เจริญแต่บุญทุกวัน ไม่ได้ไปคิดอย่างอื่นจริงๆนะถ้าดูแล้ว อันนี้นี่ผ่านทุกอย่างนะ ต่อไปก็ฝึกสติภาวนา เอากันง่ายๆอ่ะ เอาบุญนี่แหละเพ่งจิตเพ่งจิตนี่แหละเพ่งบุญนี่แหละ มันเจ็บหัวเข่าก็เอาเพ่งที่หัวเข่าไปเลย พิจารณามันเลยหยิบยกขึ้นมาเลย ถึงโยมเอ้ยคนเราถึงตั้งจิตไว้ถึงนิพพานังปรมังสุขขัง ให้มันมีที่หมายไว้
ตอนนี้ เวลาทำบุญก็ขอตัดภพตัดชาติอย่างเดียวค่ะ
อันนี้ถูกต้อง
ไม่ขออะไรเลย
ทำถูกต้องหนึ่งเดียวเลยนะ
อย่างเดียวเลย
ทำบุญสุนทานอะไรก็ขอให้เป็นภาวะปัจจัยนะ
ค่ะ
เสริมส่ง ให้ถึงพระนิพพาน
บอกว่า จะร่ำรวยขนาดไหนลูกไม่ประสงค์
ไม่ให้เกิดแล้ว
ประสงค์ขอหลุดพ้นเข้านิพพานอย่างเดียว
อันนี้ถือว่าระดับจิตได้ยกขึ้นมาแล้ว ถือว่า ยกขึ้นมาแล้วนะ ทำบุญสุนทานอะไรก็ขอนิพพานอย่างเดียวถือว่าระดับจิตที่ยกขึ้น
ค่ะอย่างเดียวเลยค่ะ อย่างอื่นไม่เอาแล้ว <laughs> ขอให้
ถือว่า
จะถึงเวลาจะดับจิตสติปัญญาดีๆนะ ให้ละทิ้งโลกนี้ไป สู่นิพพานไม่ต้องเอาอะไรแล้วค่ะ
ทำถูกทำถูกทำถูก
ไม่เอาอะไรแล้ว
รักพระนิพพาน ฝึกไว้ตลอดนิพพานังปรมังสุขขัง เดี๋ยวจิตมันจะตกผลึกเองอะโยม เราคิดทุกๆวันปฏิบัติไปทุกๆวันทำทุกๆวันนะ เหมือนกับน้ำใสอะ นานๆไปก็ไหลละลอกคลื่นไหลตะกอน มันมองเห็นตัวปลาจิตมันจะใสของมันเอง มันมองเห็นอะไรก็เห็นหมดอะมันเห็นแล้วมันก็รู้เล่าเท่าทันไปหมด นี่เริ่มแล้วเริ่มเข้ามรรคแล้ว นี่เขาว่างั้น ไม่พลาดหรอกบ้านข้างบนยังหลังใหญ่เบลอเลย เป็นวิมานแก้ววิมานทองหมดอะบ้าน คนเรานี่มันแปลก ทำบุญที่โลกมนุษย์นี่มีบ้านข้างบนเฉย
อ๋อ
แต่ถ้าหมดจากข้างบนลงมานี่ไม่มีนะ
จะหมดกันนะ
ข้างบนก็หมดตามนะ
อ่า
ดังนั้นนะเพราะว่าปัจจุบันนี่สำคัญยิ่ง ทำไป เราทำเราได้ใครทำใครได้เนาะแม่เนาะ มันมือสองข้างเรานะบางอย่างบางครั้งบางทีมันทำตัวเรานี่แหละช่วยตัวเราดีที่สุด
จ้ะ
วันนี้โยมสองคนได้มาพานมาพบ ได้เป็นคู่กันได้เป็นลูกเป็นเต้ากันก็ด้วยเหตุปางก่อนมันได้ร่วมกันมาอย่างนี้ ปางนี้ก็เอาดีกว่าเดิมอีก
จ้ะ
อย่าให้มันด้อยกว่าเดิม ที่ผ่านมาก็ดีอยู่แล้วเนี่ยฉันขอดีอีกได้ไหมดี ก็ทำอีก ทำถูกแล้วนะโยมนะวางจิตไว้ที่พระนิพพานนะทำถูกต้องแล้ว อย่าไปในอกหมองใจอะไรว่า ไม่ต้อง อยากนิพพานแหละดีถ้าไม่มีอยาก มันจะถึงเรื่องไม่มีทุกข์มันก็เห็นฝั่งหรอก ทุกข์ละสิดีเห็นทุกข์นั่นละสิดี
เห็นตลอดเลยค่ะท่านเอ้ย เนาะ
เห็นทุกข์แล้วก็ดี
ราชามหากษัตริย์อะไรก็ยังทุกข์อยู่ดีนะคะ
ทุกข์ชโยม
เพราะฉะนั้น
ทำไมมันทุกข์ล่ะโยมก็เพราะมันมีขันธ์ห้า
ไม่มี มีขันธ์ห้า
ขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์นี่ใช่ไหมล่ะ
ร่างกาย มีกาย
ขันธ์ห้านี่ ยาจกคนขอเป็นถึงจักรพรรดิมันก็ขันธ์ห้าเหมือนกันนี่ ชายหญิงก็ขันธ์ห้า นะ มันมีขันธ์ห้าเนี่ยมันก็ทุกข์อ่ะพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ใช่ไหม
ชาตินี้อบายภูมิปิดได้หมดแล้วใช่ไหมครับ ปิดได้แล้วนะมั่นคงนะครับ
มั่นคง
เพราะเหตุแห่งอบายภูมิเราไม่ได้ทำแล้ว ไม่ได้ทำเลย
จิตปัจจุบันนะ
มุ่งมั่นละ
สำคัญมากอะ
มุ่งมั่นละ
จิตปัจจุบันนี่มุ่งมั่นให้มากเพียรให้มันมากเถอะปิดอบายภูมิ
มุ่งมั่นอย่างเดียวละ
เราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนนะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วไปที่ไหนก็ทำให้ตัวอื่นเป็นสุขทำคนอื่นได้มีกินมีใช้ เป็นสาธารณประโยชน์ทั้งหมดมันจะไปอบายภูมิได้ยังไงอ่ะ ไม่ได้ไปจี้ไปปล้นไปหลอกไปลวงใครเนี่ย ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ย นะ ดีอยู่แล พิจารณาไปเถอะสังโยชน์มันจะขาดเอง จะขาดยังไงละท่านมันจะรู้ด้วยตัวของมันนะผู้รู้มันจะบอกเอง ตัวรู้นั่นแหละมันจะเป็นตัวบอก เพราะมันได้ในด้วยระยะทางไง การปฏิบัติภาวนาการปฏิบัติธรรมก็ดี ทำทุกๆวันมันก็ได้ทุกๆวันนะทำด้วยระยะทางของมันนี่แหละ มันไม่ใช่ว่าจะไปได้ ทะปึงทีเดียวหลังไม่ใช่อย่างนั้นมันได้ทุกๆวันได้ทุกย่างก้าว พระพุทธเจ้าท่านว่าได้ทุกย่างก้าวแล้ว
ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ถูกต้องไหมล่ะคะ
ถูกต้อง ทำถูกต้องอยู่สว่างอยู่ แล้วโยมทำแล้วสุขไหมอ่ะอาตมาถามก่อน มีความอิ่มเอมปีติไหมล่ะ
ค่ะ
ถ้าโยมทำทุกวันนี้มีความอิ่มเอมปีติ
ก็
สงบอยู่เพลินอยู่ในบุญกุศลตรงนี้ทานตรงนี้ถูกต้อง ทำแล้วมันทุกข์ก็แสดงว่ามันไม่ถูกต้อง ทำแล้วยังอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอยู่ไม่ได้เบียดเบียนใครเลยแม้แต่ตัวเองเราก็ยังไม่เบียดเบียนนี่ มันก็ถูกทางอยู่แล้ว ทำไปจนขนาดไหนแล้วท่านทำไปจนตายนะ ทำไปจนฟากฝั่งชีวิตนั่นแหละ
พระคุณเจ้ามันก็ ไอ้เรื่องอะไรมันก็ต้องพยายามปล่อยวางอะเนาะ มันก็มีนู่นเข้ามานี้เข้ามา
เอา
มันก็ยังอยู่ทั้งโลกอยู่
ค่อยๆค่อยๆเอา ถ้ามันมีสติมันมากขึ้นเท่าไหร่ในการปล่อยวางมันก็จะมากขึ้นเท่านั้นการรู้เล่าเท่าทันไปพิจารณาไปมันก็วางขึ้นเองเท่านั้น
จ้ะ
ไปหักทีเดียวมันไม่มีหรอกโยมเลย พระพุทธเจ้าทำตั้ง6 ปี มันไม่หักทีเดียวได้หรอก
เดี๋ยวก็ต้องไปขอเรื่องป้าย ขอครูบาเรื่องป้ายให้มันจบง่ายๆ ให้มันเราได้สิ่งที่เราปรารถนา